คลิปนี้ผมจะพามาชม เจ้าลำโพงพกพานะครับ เป็นลำโพงบลูทูธแบบพกพานะครับ ตัวนี้ก็เป็น W-King นะครับรุ่น t8 นะครับ ผมก็เป็นที่ พูดถึงกันเยอะนะครับในวงการลำโพงพกพาบลูทูธนะครับผม ด้วยราคาที่ถูกแล้วก็คุณภาพเสียงนี่เรียกว่าเกินตัวนะครับผม ราคาก็อยู่ในเรท สองพัน ต้นๆนะครับผมสำหรับค่าตัวเจ้าตัวนี้นะครับผม อันนี้นะครับก็ ด้วยคุณภาพเสียงและ เบสที่ว่ามากมายเกินตัวนะครับทำให้เป็นที่นิยมนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา สองพัน ต้นๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านไปนะครับผมลองสอบถามกันดูนะครับ อันนี้ครับอันนี้แกะกล่องมาใหม่นะครับอันนี้ผมทดลองใช้มาก็ ประมาณสามวันได้นะครับก็ นำมารีวิวแบ่งปันกันนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับเนี่ยนะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เสียบ ยู เอส บี นะครับอันนี้เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม อ่านี่ก็เป็นที่ชาร์จแบตนะครับอ่าเห็นท่อตรงนี้จะเป็นท่อลมนะครับเป็น อ่า พอร์ตลมนะครับเป็น bass reflex นะครับ อ่าในส่วนของตัวนี้จะเป็นสเตอริโอนะครับด้านในจะเป็นลำโพง อ่าขนาดสามนิ้วสองตัวนะครับเป็นสเตอริโอนะครับเป็นลำโพง เสียงกลางเสียงต่ำนะครับขนาดสามนิ้วสองตัวนะครับแล้วก็มี tweeter สองตัวนะครับ อันนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นโหมด นี่เป็นปุ่มโหมดนะครับนี่ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่ม Play Pause นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับผม อ่ะเปิดที่ด้านหลังนี่นะครับ กดค้างไว้สามวินะครับ
Power on.
อ่าจะได้ยินเสียงออก
Bluetooth mode.
อ่าถ้าเราไม่ได้เสียบอะไรไว้นะครับมันก็จะเข้าโหมดบลูทูธนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อเลยนะครับ
Bluetooth connected.
อ่าเปิดขึ้นมานะครับเราก็จะเจอ t8 นะครับเอาเป็นชื่อของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะ ก็กดเข้าเชื่อมต่อได้เลยนะครับเปิดมาก็เจอเลยนะครับเชื่อมต่อง่ายนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเพลงสักนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าไหนๆการฟังเสียงจาก ผ่านการบันทึกโทรศัพท์แบบนี้ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับว่าเสียงหรือว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราลองฟังแบบคร่าวๆนะครับ
ไอ้ยองพ่อตาดำพ่อป่ามัน ไปเห็นชัดเธอตอนดึกยังอ่อนไม่นอนหรือเธอเมื่อไรกันนะเราจะได้เจอ โลกมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายพอคิดถึงเธอตอนดึกยังขอก่อนนอนละเมอให้เธอกล่อมนอนกอดหมอนชะเออ
อ่าลดเสียงก่อนนะครับ ก็ นี่นะครับ พลังเบสนี่เหลือเฟือเลยนะครับอ่าลองเอามือไปอังรูข้างหลังนี่เบสนี่ปะทะมือเลยนะครับอ่าเสียงลมนะครับปะทะมือลมนะครับปะทะมือเลยนะครับผมเรียกว่าผลิตเบสได้เหลือเฟือนะครับผม อ่าเบสจะมากจะน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการวางของเราด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นถ้าเราวางอยู่ในห้องนะครับถ้าห้องเล็กๆนี่เบสนี่ว่าเรียกว่ามาเต็มเลยนะครับถ้าอยู่ในห้องนะครับอยู่ห้องนอนห้องอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นห้อง ห้องรับแขกนะครับห้องเปิดโล่งนะครับเบสก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมาขึ้นอยู่กับลักษณะ พื้นที่ใช้งานของเราด้วยนะครับถ้าไปวางกลางแจ้งนะครับก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อ่าส่วนใครที่เอาฟังไว้ในห้องนะครับถ้าอยากได้ปริมาณเบสเยอะๆนะครับก็ ให้เอาเจ้าตัวนี้ไปวางใกล้ๆผนังนะครับอ่าเบสมันจะช่วยสะท้อนผนังทำให้มีปริมาณเบสมากขึ้นนะครับ อ่าวางใกล้ๆผนังหรือว่าวางมุมห้องนะครับก็ จะช่วยให้เบสเนี่ยขยายกว้างมากขึ้นนะครับผมก็ลองวางดูนะครับอ่าเสียงเบสก็จะแปรผันไปตามพื้นที่จัดวางของเรานะครับผม อ่าเอาฟังแค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่าฟังเสียงผ่าน YouTube นะครับที่บันทึกผ่านโทรศัพท์นะครับก็มันก็ไม่ได้เรื่องอะไรมากมายนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับผม ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอ่าถูกใจเลยนะครับสำหรับ อ่าคนที่ชอบเสียงลั่นๆนะครับผม เสียงเบสนี่นำมาเลยนะครับโดดเด่นเรื่องเสียงเบสนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงดังมากนะครับเปิดได้ดังมากเลยนะครับ อ่าเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับประมาทไม่ได้นะครับ อ่า เสียงดังเลยนะครับสามารถเร่งเสียงได้ ดังๆได้เลยนะครับผมก็คุณภาพเสียงก็ถือว่าเกินราคาไปมากนะครับอ่านอกเหนือจากเสียงเบสแล้วนะครับเสียงกลางแหลมก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับผมใช้ได้เลยนะครับเพราะกว่ามินิคอมโปแน่นอนนะครับผม อ่านี่นะครับ อ่าด้วยราคาที่ ไม่แพงเกินไปนะครับแล้วก็คุณภาพเสียงนี่เทียบ อ่าลำโพงพกพาแบรนด์ดังๆในเรทไม่ถึงหมื่นนี้ได้สบายเลยนะครับผมที่เหลือก็อยู่ที่แนวเสียงลักษณะเสียงนะครับว่าเราจะชอบแบบไหนอีกทีนึงนะครับผมแต่สำหรับ คนที่ไม่อะไรมากอย่างผมนะครับเรียกว่าผ่านเลยนะครับเจ้าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม ตามสเปคนะครับแบตก็อยู่ได้ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะครับตามสเปคบอกไว้นะครับผมแล้วก็ อ่านี่นะครับมีสายพกพาได้นะครับผมหิ้วไปไหนได้สะดวกนะครับสามารถแกะออกได้นะครับสายนะครับ อ่าน้ำหนักตัวค่อนข้างหนักเลยนะครับลองยกดูนี่น้ำหนักดีเลยนะครับอ่ารู้แน่นอนเลยนะครับว่ามันมีหนักไปด้วยคุณภาพนะครับผม ไม่ได้เสียงอ่าไม่ได้เบาวงวงมันของเก๊ของก๊อปตามแบรนด์ต่างๆนะครับ อันนี้ครับเสียงก็เรียกว่าไม่ก้องแก๊งแน่นอนนะครับ เบสนี่มาเต็มเลยนะครับ ถ้าฟังในห้องนะครับ สบายเลยนะครับ เบสแน่นนะครับ เบสอัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับถ้าฟังกลางแจ้งก็อาจจะลดทอนลงไปนะครับผมแต่ก็มีอยู่นะครับ ผมลองเอาไปฟังในรถก็เสียงเบสนี่ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าในรถก็มีเบาะมีอะไรก็ช่วยซับเสียงนะครับ ก็ไปได้อีกนะครับเสียงนะครับ คุณภาพเสียงก็ขึ้นอยู่กับไฟล์ที่เรานำไปเปิดนะครับ ถ้าเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นไปอีกนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับไฟล์เพลงที่เราเล่นด้วยนะครับ เสียงจะดีไม่ดีนะครับผม ก็สรุปว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ หาได้ที่ไหนนะครับ ราคาเรท สองพัน ต้นๆนะครับ ได้เสียงขนาดนี้นะครับผมก็ ใครที่เคยเล่นลำโพงพกพาบลูทูธก็ ไม่เสียดายตังค์แน่นอนนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ต้องลอง ไปหาฟังตัวจริงเอาเองนะครับผม